สวัสดีครับช่างตุ้ยลำโพงจิ๋ว DIY ครับวันนี้มาส่งงานกันหน่อยนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็วันนี้หุ้มหนังไปได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตู้นะครับ ช่างก็จะทำได้สักประมาณนี้นะครับในวันหนึ่งอ่ะมาดูเจ้าแรกนะครับ เป็นคิวของคุณวันเฉลิมจากภูเก็ตนะครับ ตัวนี้สั่งตู้ บ่าวหุ้มหนังมาเป็นซับวูฟเฟอร์คู่นะครับ สามนิ้วคู่นะครับ เสียงกลาง สอง นิ้วแหลม หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นตู้ทรงยาวนะครับ แบบนี้ สาม นิ้วหน้าเปิดตู้เปล่าหุ้มหนัง สีขาวตะแกรงดำนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเอาไปซื้อดอกซื้อแอมซื้อแบตเตอรี่ซื้ออุปกรณ์ต่างๆใส่ได้เลยนะครับ สีขาวนี่ แจ่มเลยสวยนะครับมินิมอลนะครับ โอเคครับผม ต่อไปคิวของคุณ วิศวะ วิศวชิตนะครับ จากสกลนคร จะสั่งเป็นตู้เปล่าหุ้มหนังรุ่น สาม วี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นหุ้มหนังสีเทาแล้วก็หน้าขาวนะครับ อ่า นะครับ สีเทาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น สาม วี หนึ่ง จะ เป็นดอกซับวูเฟอร์ สาม นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับ เสียงกลาง สอง นิ้ว หนึ่ง คู่แหลม หนึ่งจุดห้า นะครับ สีเทาสวยๆนะครับ แล้วก็สั่งเป็นหุ้มแบบ หุ้มหนังที่ไม้ตะแกรง สามารถเลือกได้นะว่าจะหุ้มเป็นตะแกรงแบบนี้หรือว่าจะหุ้มหนังได้ อันนี้หุ้มหนังโชว์หน้าดอกนะครับ สีขาวแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบนะครับแล้วก็สั่งพร้อมสายหิ้วและหมุดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้นะครับ อ่าคิวต่อไปเป็นของ คุณ สุภกิจนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวพร้อมฟังนะ คุณภกิจสั่งเป็นแบบพร้อมฟังมาวันนี้ผมหุ้มหนังให้เสร็จแล้ว นะครับ สีแดงนะครับ พร้อมฟัง สุภกิจจากจังหวัดระยองนะครับ ตัวนี้ พร้อมฟัง แต่ตัวนี้ผมหุ้มหนังไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประกอบให้นะครับ น่าจะเป็นคิวพรุ่งนี้ประกอบ ต่อไปเป็นคิวของคุณนิคมนะครับ จากจังหวัดกทม ก็จะสั่ง รุ่น สอง วี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่นมินินะครับ ใช้แอมวอเดียวนะครับ แบบนี้ เป็นดอกขนาด สอง นิ้ว หนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็ ติดตั้ง passive ข้างขนาด สอง นิ้วหรือว่า ห้าสิบ มิลไปด้วยนะครับ พร้อมกับสวิตช์ ดี ซี ชาร์จ สวิตช์ ดี ซี ชาร์จนะครับ แล้วก็ สวิตช์เปิดปิด วี ไอ พี อันนี้เป็นแจ็ค ดี ซี ชาร์จ ผมพูดผิดนะ สีเหลืองแจ่มเลย สีเหลืองตะแกรง นะครับ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งก็จะเป็นรุ่น สาม วี หนึ่ง เทาตะแกรงดำนะ อันนี้ของเป็นของคุณ คุณนิคมนะครับ สองใบนะครับ เสร็จเรียบร้อยเทาตะแกรงนะครับ รุ่น สาม วี หนึ่ง แล้วก็คิวต่อไปเป็นของคุณสุวิทย์ คุณสุวิทย์สั่ง ตู้หุ้มหนังสีขาวตะแกรงหน้าดำ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีของคุณ ธงชัยกทมนะครับ ก็จะเป็นสีดำตะแกรงขาวดำนะครับ นะครับ พร้อมกับ จะมีอุปกรณ์พวกสวิตช์ วี ไอ พี แจ็ค ดี ซี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ C แล้วก็มีสายหิ้วหมุดสกรู แล้วก็ฝาหลังใสนะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมของให้พร้อมส่งแล้วแจ้งเลขไปครับ